ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ D3X Gamer Channel นะครับ <coughs> ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Empyrion Galactic Survival นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับเราจะพยายามหา trade นะครับ Trader Outpost ให้ได้ เพื่อที่จะลองนะครับเอาทอง ไปแลกเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันจะแลกเปลี่ยนเป็นเครดิตได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ก็นะฮะ จุดที่เราจะไป ทดลองนะครับ ทดลองแลกเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะครับก็คือ Trading Outpost ตรงนี้ซึ่งมันเป็น PVE นะครับ แต่ว่ามันยังมีตรงเทรดจุดหนึ่งนะครับที่ คิดว่าน่าจะเป็น เทรดของเอเลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมเอายานเข้าไปใกล้เนี่ยมันยิงยานผมพังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะถล่มมันให้แหลกเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวขอลองเช็คอาวุธแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ายานลำเล็กของเราเนี่ย อาวุธยัง พร้อมรบหรือยังนะครับ ลองดูเอ้ยนี่ cargo นี่หว่า ปึ๊บ laser charge โอเคยังมีเหลือเฟือนะครับสำหรับ plasma charge นะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการยิง ถล่มป้อมปืนของเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปข้างในนะฮะ ทีนี้ เราก็จะทำการสร้างนะครับ ติดตัวไปด้วย เดี๋ยวนะครับ มันก็คือ คอนั่นเอง นะครับคอ เดี๋ยวนะอันไหนวะ ผมจะเอาไว้ยึดยานนะครับ ไม่ได้เล่นนานก็เลยงงๆเดี๋ยวนะครับ นี่เองนะครับคอ มันก็จะใช้ Material Component 5 นะครับ Electronic 4 แล้วก็คอมพิวเตอร์ 5 Cable 3 ซึ่งใช้ของเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ที่เรามีเนี่ย เราก็ไม่ได้สร้างเองแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าทำการ ถล่มโดรนนะครับฆ่าโดรน แล้วก็มันก็จะมีของพวกนี้ drop มา ตอนนี้ก็คือขาดอิเล็กทรอนิกส์4นะครับ แต่ว่าเรามี Advanced Constructor นะครับ ก็คือเป็น ไอเครื่องเนี่ย เครื่องก่อสร้างนะครับ เป็นเครื่องที่สูงที่สุดละนะครับ ขั้นสูงที่สุด ซึ่ง เป็นสีเหลืองเนี่ย ก็คือเรายังมีไม่พอ แต่ว่าเรามีวัสดุที่จะสร้างได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ constructor large constructor อันเก่าเนี่ย เราต้องมานั่งสร้างของทีละชิ้นนะครับ เพื่อให้ครบถึงจะสร้างของได้ แต่อันนี้คือไม่ครบไม่เป็นไรนะครับ เครื่องมันจะทำการสร้างของที่ขาดเองนะครับ ปุ๊บพอเรากดสร้างนะครับ มันก็จะทำการสร้างอิเล็กทรอนิกส์มาเห็นไหมฮะ พอของครบเนี่ยพอปุ๊บเนี่ย ปุ๊บ มันก็จะทำการสร้างเลย สร้างเจ้าคอตัวนี้มาเรียบร้อยเราได้คอมาแล้วนะครับ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้นะฮะเราก็พกมาด้วยหลังจากที่เราทำการยิงทั้งหมดเนี่ยเราก็จะยึดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เอาคอตัวนี้ไปวางแทน ทีนี้เนี่ยมันยานตรงนั้นมันก็จะเป็นของไอ้ trade ตรงนั้นก็จะเป็นของเราไปโดยปริยายนะครับอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ ทำการ warp ไปที่ trader นะครับTrading Outpost Lock Target นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ ใช้ เครื่องย้ายมวลสารไปนะฮะ อยู่ที่ทางไหนวะอยู่ข้างล่างนะฮะ เวลาที่เราจะวาร์ปไปเราต้องหันหน้าให้ถูกทิศนะครับแล้วก็ ต้องมี พลังงานในการย้ายมวลสารด้วยแล้วก็เร่งความเร็วให้สูงที่สุดก็คือ110 เมตร per second นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตัว K เมื่อทำการย้ายมวลสารไป บางคนก็เรียกว่า wormhole นะครับทะลุ wormhole เข้ามา โอเคผมจะไม่เข้าไปใกล้มากนะครับเพราะว่าป้อมเนี่ยมันยิงเรานะฮะ เดี๋ยวลองดูในแผนที่ก่อนนะครับ อันนี้คือยานลำเก่าเราที่เราโดนยิงพังนะครับซึ่งผมโคตรเสียดายเลย มี Survival Constructor ด้วย มันมายังไงวะเนี่ย ใครเป็นคนสร้าง ก็เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ผมเปิดเองนะครับ ก็ เครื่องที่ใช้เปิดเนี่ยมันรองรับคนได้ไม่เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สูงสุดก็น่าจะไม่เกิน4คน เพราะว่ามันกินแรมมากเกมนี้นะครับ รายละเอียดมันเยอะจริงๆโอเคผมจะจอดไกลๆนะครับผมจะไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วเข็ดนะครับโอ้โห ยานพังหมดเลยนะฮะ แล้วระยะยิงของป้อมเอเลี่ยนเนี่ยมันเป็น ion cannon นะครับมันยิงไกลมากไกลกว่าป้อมปืนของเราทั้งหมดเลย โอเคผมจะจอดไกลๆแล้วผมก็จะ เอายานไปนะครับเอายานลำเล็กเข้าไปยิงถล่มมันให้เละนะฮะ ตอนนี้เราเจอ ซัตเทียมนะครับเดี๋ยวนะฮะ ถ้าเราเจอซากยานเก่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมี ตามิก้า station นะครับตรงนี้คือเรายึดมาแล้วนะครับเป็น ตามิก้าเนี่ยเป็น station ที่สำหรับของมนุษย์นะครับที่มนุษย์สร้างไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่โจมตีเรานะครับ ก็คือข้อดีหน่อย แต่มันก็ยังมี station ที่เป็นของต่างดาวนะครับของเอเลี่ยนนะฮะเฮ้ยอะไรอะ อ๋อยานลำเก่าของเรา เนี่ยนะฮะผมจอดยานไว้แล้วผมก็โดนยิงเฉยเลยพังหมด ผมก็ต้องมาเก็บรวบรวมทรัพยากรเพื่อสร้างยานลำใหม่เนี่ยครับ ยังดีที่ยานลำเล็กเนี่ยผมขึ้นยานลำเล็กแล้วก็บินหนีออกมาทันนะครับมันยิงซะเละหมดเลย เอาเฮ้ยแล้ว station อันนั้นไปไหน มันอยู่ที่ใด เจอตามิก้าเลยนะครับมันน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่คนละฝั่งนะครับเดี๋ยวผมลองวิ่งไปทางโน้นดู อะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะครับ นี่ไง ไอ shipyard นี่แหละที่มันยิงผม เห็นดีกันแน่รอบนี้อ่ะ pulse laser กับ plasma cannon ยิงสิ อ๋อแล้วเราอยู่ระยะ 1.2.3 กิโลมันยังยิงไม่ได้นะครับถ้าเข้าไปถึงระยะที่1กิโล มันจะทำการยิงเราอย่างหนักหน่วงมาก ยิงมาแล้วยิงมาแล้วนะครับ โอ้โหมันยิงเยอะมากอะแล้วจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไม่หยุดนิ่งนะครับเรายิงไม่โดนด้วยนะครับคือแบบว่า ยิงยากมากต้องยิงดัก ต้องค่อยๆเก็บทีละหน่อยนะครับแบบเนี้ยฮะ อุ้ยเฉียวไปเว้ย เฮ้ยทำไมไม่ระเบิดอ่ะ ยิงมันไม่ระเบิดนะครับว่าผมก็จนปัญญาจริงๆว่าจะยึดมันยังไง ยาเราโดนหรือเปล่าวะเนี่ย เอายังไงดีวะ ผมจะลองเดินเท้าเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ จะโดนยิงตายหรือเปล่า ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ10นะครับ แต่ว่าปืนพลาสมาของผมเนี่ยยิงแรงมากนะครับถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปทีหนึ่งนี่ก็ร้องกันเลยทีเดียว โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เราจะพยายามบุกเข้าไปข้างในให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่นี้ผมตายแน่ๆ นะฮะ เราลองไปถึงระยะยิงมันก่อนแล้วกันนะครับ ลองดูว่ามันจะยิงเรา ได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดมันยิงเราหนักหน่วงมากเราก็จะทำการถอยนะครับ เท่าที่ลองยิงดูคือปรากฏว่าป้อมปืนมันไม่พังนะครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเขต PVE นะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงยิงเราอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่า ยานของเราเนี่ยมันเป็น clan หรือเปล่านะครับ แต่เกิดยานเราตั้งเป็น อะไรอะ ตั้งเป็นแบบ Public หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่โดนยิงนะครับ ผมไม่แน่ใจ Private Public อะไรเงี้ย นี่ผมยังไม่เห็นมันยิงผมเลยอะ หรือว่าเราจะไม่สามารถเอายานเข้าไปใกล้ได้ ต้องเอาคนเข้าไปอย่างเดียวเหรอ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมพยายามหาทางแก้อยู่นะครับ เพราะว่า part ก่อนๆก็พยายามจะเข้าไปแต่ว่าก็โดนยิงนะฮะ ผมมาอยากจะยึด ไอ้เจ้าตรงนี้มาก station ตรงนี้นะฮะ อย่ายิงนะเว้ยเฮ้ย ไม่ยิงจริงๆด้วย เฮ้ยยิงเว้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหหาฝน เช็ดแค่ โอ้ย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 โดนไหม โดนไหม อุ้ยเฉียวไปเฉียวมา ตายแล้วกู เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อระยะยิงมันคือ500กว่านะครับ ประมาณ550นะฮะ เดี๋ยวผมขอลองดูว่าปืนผมเนี่ย ระยะยิงมันเท่าไหร่นะครับ น่าจะ450หรือเปล่า เซ็งว่ะ450จะไปสู้อะไรมันได้เนี่ย300ด้วยซ้ำ ลองดูแล้วกันถึงเปล่า ไม่ถึงนะครับ ก็เดิมๆเนี่ยที่ผมเคยเมื่อก่อนที่เคยบุกนะครับ ถ้าเอาคนมาบุกเนี่ยจะใช้ปืน sniper เพราะว่า sniper เนี่ยมันค่อนข้างจะเล็งค่อนข้างจะไกลมากยิงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพังนะครับ เดี๋ยวผมขอลองดู sniper นะ sniper ระยะยิงมันอยู่ที่500ก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ คือเขาอัปเดต patch ใหม่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่า เอเลี่ยนจะโหดขึ้นเยอะเลยนะฮะผมจะลองดูถ้าผมตายก็ ช่างมันนะครับของในตัวเราไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายนะครับเราสร้างได้ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ไม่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 เหี้ยเสียวเว้ย เราจะลอบเข้าไปนะครับ ซึ่งไอปืนที่มันยิงเราเนี่ยอันนี้คือมันเป็นปืนที่เอาไว้สำหรับยิงยานนะครับไม่ได้ยิงคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกมันจะช้าแล้วก็ ลูกค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แล้วตัวคนตัวนิดเดียวนะครับอุ้ยโอ้โหโดนไปแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรวะ อ้อไม่น่ารอด โอ้ my god เกิดบนยานแล้วกันนะฮะ เกิด current location เลยแล้วกันใกล้ๆนะฮะ เฮ้ยไม่ใกล้แล้ว อ๋อใกล้ๆนี่หว่าโอเคโอเค ผมจะพยายามเข้าไปแล้วก็เก็บของให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็รีบหนีออกมา สรุปก็คือเข้าไปไม่ได้นะครับไม่รู้จะทำยังไง มันยิงที่ระยะ300ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้น เฮ้ยเร็วๆดิเร็วดิเร็วดิโอ้โห3นัดเองตายแล้ว home base แล้วกัน อ้าวทำไมมาเกิดตรงเนี้ย โอ้โหเกิดไกลมาก มาเกิดที่ CV ลำเดิมนะครับที่เราเคยโดนไอ้นี่ไปนะครับผมลืมสร้าง ตั้งให้ CV คือยานลำใหม่นะครับให้มันเป็น Home Base นะครับ ชิบหายแล้วแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god ยานเก่าเรา แล้วยานใหม่โอ้โห โอ้โหมันยิงมาอีกแล้ว โอไมครอน โอไมครอน เฮ้อแล้วยานลำใหม่เราอยู่ไหนเนี่ย เราก็ยังสู่อวกาศเว้งว้างนะฮะ Over Visual น่าจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับอีกฝั่งหนึ่ง อาวุธก็ไม่มี โอเคเดี๋ยวผมหายานเราก่อนนะฮะโอเคแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยเราไปบุก อะไรแมงกะโลอะไรสักอย่างนะครับ ชื่อออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย shipyard นะครับซึ่ง บุกไม่เข้านะครับมันยิงไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันอยู่ในที่โล่งด้วยแต่ตอนนี้ผมเนี่ยไปเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เนี่ยผมเจออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันชื่อว่า shipyard ธรรมดานะครับซึ่งตรงเนี้ยเรามี อะไรบังเยอะแยะเลยนะครับมีอุกกาบาตอะไรพวกนี้เยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆ คลืบคลานเข้าไป ลองดูนะครับว่าจะโดนยิงไหม ผมใช้วิธีหลบหลังอุกกาบาตเอานะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าไปเฮ้ยสเปซโดนว่ะ พลาสมาซะด้วย เข้าไปได้ไหมวะ ทางเข้ามันอยู่จังได เฮ้ย ไม่โดนยิงด้วย เป็น shipyard นะครับ เอาเฮียเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วโดนแล้วเนี่ยใครบอกไม่โดนวะไอ้บ้า โอ้โห เราคงต้องเจาะเข้าไปนะครับ จะเจาะยังไงวะเนี่ย อันนี้เจาะได้ปะ ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยิงอย่างเดียว เราสายเจาะอยู่แล้วนะฮะเราจะเจาะเข้าไปข้างใน เฮ้ยคอ โอ้ยสวรรค์ทรงโปรด เจาะเข้ามาก็เจอเลยเนี่ยฮะ แหลมเป็ดยิงแม่ง ถ้าเกิดเราเอาคอไปวางแทนนะครับก็จะ มันก็จะกลายเป็นของเราในทันที อันนี้คืออะไรป้อมปืนเหรอ เออใช่ป้อมปืนนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาทางอื่นแล้วก็จะโดนป้อมปืนยิงนะครับแต่เราเข้ามาข้างหลังโอ้โห โชคดีจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะเอาคอเราวางไปนะครับ ปึ๊บ ปาก เรียบร้อยไหมล่ะ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะ ยึดเป็นของเรานะครับให้กลายเป็น GTH นะครับเป็นของเรา ในทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างในนี้ก็จะเป็นกลายเป็นของเราหมดแล้วนะครับ ใช่ไหม นี่ครับ Ion Cannon ซึ่งมันยิงค่อนข้างจะโหดมากนะครับ ยิงแม่งหมดฮะทุกอย่าง โอเค ตอนนี้ก็ เราก็ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อให้เล็กน้อย มันอาจจะเป็นรูโบนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการปะมันได้นะครับอันนี้ผมจะหาทางเข้าก่อนแน่นอนว่าป้อมปืนพวกนี้จะไม่ยิงเราละ ตอนแรกเป็นสีแดงนะครับตอนนี้จะเป็นสีนี้ละ ก็สีแดงอยู่นี่หว่า อ๋อมันปิดการทำงานอยู่นี่หว่า สักครู่นะครับ มันก็ power แล้วนี่ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าก่อนนะฮะ ตรงนี้หรือเปล่าว่าทางเข้า ใช่ไหมใช่เลย อ๋อเรายังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดสิรออะไร เอาเฮ้ย ไม่มีพลังงานนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ มีหน้าเราทำไมมันถึงดำนะครับเพราะว่าไม่มีพลังงานนี่เอง โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเอาพลังงานที่ยานของเราก่อนนะครับ ไกลมากๆเลยผมบินมานะครับใช้ตัวเนี่ยค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะเดี๋ยว โอ้โหแล้วด้านไหนเป็นด้านไหนวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว ตอนนี้คือไม่มีพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องแบบนี้นะฮะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ โอเค เราพกพลังงานมาด้วยกัน400กว่าอันนะฮะรับรองว่า อยู่ได้ยันลูกบวชนะครับ เป็นไงล่ะ ขอกูวิ่งดีหน่อยเถอะ ลองดูนะครับว่าพลังงานมันอยู่ได้ทั้งหมด28 ชั่วโมงนะครับ28 ชั่วโมง29 ชั่วโมงเลยอะ59 นาทีนะฮะเดี๋ยวลองดูเนี่ยตอนนี้คือทุกอย่างเป็นของเราหมดแล้วนะครับ นี่คือการยึดที่ชาญฉลาดที่สุดนะครับก็คือไม่พยายามไม่ทำลายอะไรเลยนะครับลอบเข้ามาเอา นะครับ พอลอบเข้ามาได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการยึดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา มันจะมีแน่นอนว่าในเนี้ยมันน่าจะมี alien core อยู่นะครับเพราะว่า เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามายึด จากฐานของเอเลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเป็น core ของเอเลี่ยนสีแดงๆนะครับถ้าเป็น core ของมนุษย์เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะ เรายึด core เอเลี่ยนมาแล้วอุ๊ยมีพลังงานข้างล่างอ๋อไม่ใช่ออกซิเจน ออกซิเจนโอ้โหเวรกรรมมี5อันเดี๋ยวงี้พกมาด้วยก็ดี โอเคชั้นล่างมีอะไรเดี๋ยวเราสำรวจกันอ๋อก็คือทางเข้าธรรมดานะครับ ทางเข้ามีอยู่หลายทาง แต่นี่ถ้าเกิดเราอยู่ฐานตรงนี้นะครับ ก็คือ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่า ก็ดูจากป้อมปืนตรงนี้นะครับ มนุษย์คนที่จะบุกเข้ามาเนี่ยลำบากมากนะครับ มันคือต้องเอายานมาไล่ยิง ตั้งนานนะครับกว่ามันจะพัง โอเค เราลงไปชั้นล่างเรื่อยๆนะฮะ ห้อง O2 เต็มไปหมดเลย ขอฮิวแป๊บหนึ่ง โอเค ข้างล่างก็จะ นี่คือคอที่เราวางไปเมื่อกี้นี้นี่ครับ มายังห้องคอนั่นเอง ก็ไม่มีอะไร ไม่มี ห้อง constructor ให้เราด้วยนะครับ ห้องแบบ เอาไปคราฟของ แต่ผมคิดว่ามีนะฮะ เพราะว่าสถานีอวกาศทุกที่จะต้องมี ห้องคราฟของนะครับ แล้วก็ห้องคราฟของเนี่ยก็จะมีของให้เราเก็บด้วย น่าจะอยู่ชั้นบนนะครับ ขึ้นมาก่อน นี่ไงเจอแล้ว นี่คือคอของเอเลี่ยนนะฮะ หลังจากที่เรายึดมาได้เนี่ย เราก็สามารถถอนมันได้ มีอะไรข้างใน อุปกรณ์ก่อสร้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็เอาไปซ่อมข้างนอกนะครับ เพราะว่า ข้างนอกที่เราเจาะเป็นรูไป ขึ้นไปข้างบน ฮึบฮึบฮึบนี่เจออีกหนึ่งอัน เยสซีเมนต์ อ๋อ มีนีโอมีดีเมียมนะครับ มีไม้ด้วย ไม้บนอวกาศเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้นั่นเองนะฮะ คุณต้องลงไปบนดาวนี่ไง นะครับ เป็นอะไรเนี่ย Advanced Constructor ด้วย ของโหดซะด้วย ก็มีแค่นี้เองนะฮะ สถานีอวกาศของเรา แต่ก็ยังไม่เจอ trade อยู่ดีนะครับ ผมก็ยังงงๆว่า ไอ้เจ้า trade มันอยู่ตรงไหนวะ ก็คงต้องค้นหากันต่อไปนะครับ โอเค คลิปวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับ ก็คลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะพาไปตะลุยรังเอเลี่ยน เอเลี่ยน ถุย ไปตะลุยรังเอเลี่ยนกันนะครับ ไปดูกันว่า ตั้งแต่ patch ใหม่ๆอัพเข้ามาเนี่ยมันจะมี เห็นว่าเขา add monster กับเอเลี่ยนเพิ่มเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยไปบุก ดาวเอเลี่ยนสักทีนะครับ ก็เคยแต่เจอรังของมัน แต่ว่าไม่ได้เข้าไปบุกนะครับ ก็แค่บินผ่านเฉยๆนะฮะ เพราะว่าเขาปรับสมดุลให้มันโหดมากขึ้น ระยะการยิงของปืนของเรานะครับ ก็จะยิงได้แบบใกล้กว่าเดิมอ่ะ จากปกติเนี่ยเมื่อก่อนคือผมขี้โกงก็คือผมเอายานอยู่ไกลๆแล้วก็ยิงนะครับ ยิงฟรี แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องเข้าไปคลุกคลีกับมันใกล้ๆเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าเราอาจจะโดนยิงร่วงได้ ง่ายๆเลยนะฮะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ